น้ำมันสำหรับทอดนะครับ ในส่วนของน้ำซอสผัดนะครับก็จะมีซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาวนะครับ น้ำมันงาเล็กน้อยเพิ่มความหอม น้ำตาลทรายครับ หลังจากนั้นก็ละลายซอสด้วยน้ำสุกอุ่น หลังจากนั้นก็คนละลายให้เข้ากัน ขาดอะไรก็ให้เราชิมเลยนะครับ น้ำมันร้อนแล้วครับให้นำเนื้อปลากระพงลงทอด วันนี้ผมจะไม่ชุบแป้งนะครับ ผมจะทอดให้เนื้อปลากรอบเลยนะครับ ปลาได้ที่แล้วครับตักขึ้นมาพักไว้สะเด็ดน้ำมัน กระเทียมนะครับ เจียวให้หอมหลังจากนั้นก็ตามด้วยหอมใหญ่ เมนูกับข้าววันนี้ ปลากระพงผัดพริกไทยดำนะครับ น้ำซอสที่เราปรุงไว้ครับ ผัดไปสักครู่ให้หอมเราเปลี่ยนเป็นสีใสนะครับแล้วก็ชิมรสชาติ ใส่รสชาติตามที่ต้องการเราก็ตามด้วยเนื้อปลากระพงที่เราทอดไว้นะครับ ใส่ลงไปแล้วผัดให้เข้ากันหลังจากนั้นก็ตามด้วย พริกแดงจินดาหรือพริกชี้ฟ้าหั่นเฉียงก็ได้นะครับเพิ่มความสวยงาม หลังจากนั้นก็ตามด้วยต้นหอมหั่นท่อนได้เลยครับ พริกไทยดำนะครับ ปิดท้ายเพิ่มความหอม ใส่เยอะๆได้เลยเนาะ อร่อยดีมีประโยชน์นะครับ โอเคเพียงแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับเดี๋ยวเราไปชมหน้าตากันในจานครับ ปลากระพงผัดพริกไทยดำฝีมือครัวเที่ยวตามใจครับ ครับนี่ก็คือหน้าตาเมนูปลากระพงผัดพริกไทยดำฝีมือครัวเที่ยวตามใจนะครับลองไปทำทานกันดูนะครับทานกับข้าวสวยร้อนๆรับรองถูกใจแน่นอนคลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ